อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เดต้นกับดีเซลด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ ครัวเดต้นนะครับ ก็จะมาเสนอเมนูง่ายๆที่ทำที่บ้านนะครับ วันนี้คือเราจะเสนอคือข้าวมันเบคอนนะครับ ประกอบด้วยหนึ่งนะครับ เป็นเบคอน สองนะครับ ก็ข้าวสารข้าวหอมมะลินะครับ ขิงแก่ครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสและเครื่องปรุงรสต่างๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการทำให้ดูนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ของล้างตู้เย็นทำที่บ้านนะครับผม ครับ เริ่มต้นก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ ใส่เบคอนเข้าไปนะครับ ในกระทะนะครับ ครับ แล้วก็ นะครับ เจียวสักครู่นะครับ ให้เบคอนมัน เราก็ใส่น้ำเข้าไปนิดนึงนะครับ ใส่ให้มัน คายน้ำมันออกมาก่อนนะครับ กำลังเร่งไฟครับ นะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยว จะทำให้มัน ค่อนข้างสุกนะครับ จะรอให้มัน คายน้ำมันก่อนครับ เพราะตอนนี้เราจะข้าวมันเบคอนเนี่ยเราจะไม่ใช้น้ำมันนะครับ เราจะใช้มันจากที่ติดมากับเบคอนนะครับ ในการทำนะครับ รอสักครู่ครับ รอให้คายน้ำมันสักนิดนึงครับ นะครับ พอเริ่มสักพักหนึ่งครับ เริ่มเป็นน้ำมันแล้วเห็นไหมครับ พอเริ่มเป็นน้ำมันแล้วเราก็ใส่ขิงเข้าไปนะครับ ใส่ขิงเข้าไป นะครับ เพื่อจะทำให้ข้าวมันของเราเนี่ยหอมขึ้นครับ ครับ ใช้ขิงก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมตามเข้าไปครับ ใส่เครื่องให้มันหอมนะครับ ล้างสักนิดหนึ่งนะครับ และครั้งนี้นะครับ ผมก็จะใส่ตัว โรสแมรี่เข้าไปด้วยนะครับ เพิ่มความหอมให้ข้าวแล้วครับ นะครับแล้วเราก็จะ เจียวไปเรื่อยๆนะครับ ให้ทั้งเบคอนกับ เครื่องปรุงของเรานะครับเครื่องที่เราใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ลดไฟลงหน่อยนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ เครื่องเรา ใกล้หอมฮะเริ่มกลิ่นเริ่มหอมขึ้นมาแล้วนะครับเบคอนก็เริ่มสีออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วแต่เราจะทอดต่อไปอีกสักนิดหนึ่งครับ พอเบคอนเริ่มเหลืองเริ่มอะไรได้ที่นะครับเราจะมาปรุงรสกันนิดหน่อยนะครับ ก่อนอื่นผมใช้ซอสแม็กกี้นะครับ ประมาณสัก สี่ช้อนนะครับผมเป็น สี่ช้อนโต๊ะนะครับ ราดไปครับ ระหว่างราดก็นิดนึงฮะน้ำมันจะกระเด็นหน่อย นะครับเราก็จะคนนิดนึง ครับ นะครับ แล้วก็ เราก็จะใส่ ข้าวเข้าไปนะครับ เข้าไปผัดนะครับข้าวผมใช้ประมาณสักสี่ถ้วยนะครับ ผัดให้มันหอมสักนิดหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาไปลงหม้อหุงข้าวนะครับ รอสักครู่ครับเดี๋ยวผมขัดข้าวนิดนึง อืม เราจะผัดไปเรื่อยๆนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างเราผัดไปนะครับ ผัดให้เหลืองหอมเลยครับ นะครับเราก็จะผัดสักนิดนึงนะครับ ผัดให้เข้ากันปุ๊บเราก็ เติม ผงปรุงรสครับ สักหน่อยหนึ่งนะครับ สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับสักครู่เราก็จะ ดีดน้ำตาลลงไปสักหน่อยนะครับ เพื่อให้รสชาติมัน กลมกล่อมนิดนึงนะครับ ไม่เยอะครับใส่สักหนึ่งช้อนชาพอครับ แล้วก็ ปรุงพริกไทยไปหน่อยครับ ครับแค่นี้ฮะก็เดี๋ยว เราก็ผัดไปนิดนึงนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหอมนะครับ ข้าวจะเริ่มใสๆแล้วนะฮะเห็นไหมครับ นะครับ พอเริ่มข้าวเริ่มใสๆปั๊บมองแล้ว เข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะ เบาไฟครับ ครับเบาไฟนะครับ อ่าพอผัดได้ที่แล้วครับเราก็ปิดไฟนะครับแล้วเราก็ เอาข้าวนะครับ เทลงหม้อเตรียมหุงนะครับ ใส่ ขั้นตอนถัด ขั้นตอนถัดไปนะครับทางผมก็จะใส่น้ำเตรียมตัวหุงนะครับ ที่แรกเราใส่ข้าวไปประมาณสี่ถ้วยนะครับ ก็ต้องหุงใช้น้ำประมาณสักถึงเลขสี่นะครับแต่ว่าเราก็ต้อง เผื่อหมูเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็เผื่อ เผื่อพวกเครื่องปรุงพวกอะไรไปหน่อยนะครับ แต่ไม่ต้องใส่เยอะครับเพราะถ้าใส่เยอะแล้วมันจะ กลัวเกรงว่ามันจะออกแฉะแล้วมันจะดูไม่น่าอร่อยเท่าที่ควรนะครับเดี๋ยวเลยสีไปนิดนึงครับ รอสักครู่ครับรอน้ำเต็มนิดนึง โอเคนะครับเลยสีไปหน่อยละนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไปหุงกันครับ ครับจากนั้นเราก็จะมาใส่ข้าวหม้อนะครับหม้อหุงข้าวธรรมดาเราเนี่ยแหละนะครับ ชึบนะครับ ดูน้ำก็ นิดๆนะครับโอเค นะครับ เราเสียบปลั๊ก นะครับแล้วก็ ตั้งหม้อไว้ที่จัสมินนะครับ แล้วก็ หุงข้าวครับ ทีนี้รออีกสักประมาณยี่สิบนาทีฮะเรามาดูผลงานกัน ครับก็ระหว่างหุงเราก็ คนคนบ้างนะครับเป็นจังหวะนะครับ คนบ้างมันจะได้เข้ากันครับ ยังไม่ร้อนก็ยังหอมอยู่นะ ครับเดี๋ยวเรา ต้อง คลุกข้าวนิดนึงครับ อืม กลิ่นหอมจ้ะ ครับ เดี๋ยวรอชมผลงานครับ เป็นไง หน้าตาข้าวก็จะ หอมไหมครับดีเซลพูดสิครับ
หอม
อร่อยไหมครับ อร่อยครับ วันนี้มีแขกมาเยี่ยมครับคุณเปิ้ลครับเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
นะครับเสนาทครับเป็นไงครับ
จะได้เลยครับ
ใช้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับยังไงเดี๋ยววันหลังมาลองทำให้ทุกท่านกินอีกนะครับ วันนี้ก็ เซลบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย